อย่านอนบนเตียงที่มีใต้เตียงโล่ง ถ้ากลัวมากๆก็ไปนอนใต้เตียงแทนปล่อยให้ผีมันนอนบนเตียงไป ถ้ากลัวไฟปิดเปิดเองได้ให้ถอดหลอดไฟออกทุกดวง เช่นเดียวกับก๊อกน้ำที่เปิดเองก็เปิดมันทิ้งไว้เลยสิ ถ้าอยู่ดีๆได้กลิ่นธูปก็ให้คว้ากระบูนมาดม ถ้าอยู่ดีๆได้ยินเสียงเพลงไทย ก็ให้เปิดเพลงฮิปฮอปใน YouTube ฟัง ถ้าอยู่ดีๆได้ยินเสียงเด็กหรือเสียงผู้หญิงร้องไห้ ให้ลุกขึ้นมาปลอบใจผี ถ้าเพื่อนโดนผีเข้าให้เมินมันแล้วไปนอนซะ พอไม่มีใครสนใจผีมันก็จะเซ็งแล้วก็ออกไปเอง ถ้ากลัวจะมีใครมายืนอยู่ปลายเตียง ก็ให้นอนเอาหัวมาไว้ที่ปลายเตียงดูซิแม่งจะไปยืนที่ไหน ถ้าผีมาขอส่วนบุญให้ถามว่า สามารถโอนเข้าบัญชีได้ที่วัดไหน สาขาอะไรและบัตรเครดิตได้หรือเปล่า